ศูนย์แว่นตาไอซอพติกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาถึงรุ่น Lindberg strip titanium เก้าพันแปด นะคะ รุ่นนี้ก็ยังเป็นแผ่นไทเทเนียมเหมือนเดิมนะคะ ล้อมรอบ แต่ข้อดีก็คือเขาจะมีอะซิเทตด้านบนเห็นไหมคะ ตัวนี้จะทำจากใยฝ้ายแท้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เขาก็จะเลือกสีที่เราชอบได้หลากหลายสีเช่นกันนะคะ แล้วก็สีกรอบค่ะ ก็จะเลือกสีกรอบได้มากกว่า สามสิบสอง สีเช่นกันทั้งสีเงาแล้วก็สีด้านนะคะ ในส่วนของความยาวขาค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะสั่งความยาวขา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเราก็จะมีช่างประจำศูนย์แว่นตาเนี่ยคอยแนะนำขาที่เหมาะสมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ส่วนแว่นรุ่นนี้ค่ะ ความกว้างเลนส์เนี่ยเขาก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกถึงห้าสิบเอ็ด มิลนะคะ ก็เหมาะสำหรับหน้าเล็กหรือว่าหน้าใหญ่ได้เลยนะคะ ไซส์จมูกก็เช่นกันค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิลนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูในเรื่องของน้ำหนักกันนะคะ ตัวกรอบรุ่นนี้นะคะ น้ำหนักเขาก็อยู่ที่ประมาณ สิบหก กรัมแค่นั้นค่ะ ยังไม่รวมเลนส์นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กรอบเขาก็จะเน้นทนเน้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ตามที่เราชอบนะคะ โอเคค่ะ แว่นรุ่นนี้ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษเช่นกันนะคะ เพียงจับคู่กับเลนส์ ISOPTIK ESMP สาม มิติของศูนย์แว่นตาไอซอพติกนะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ชุดหนึ่งประมาณ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ ตอนนี้จัดโปรพิเศษเพียงชุดละ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถทำนัดเข้ามาที่ศูนย์แว่นตาไอซอพติกได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ